ไอ้เซิร์ช
พ่อ
ตื่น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 ได้แล้วตื่นบอกให้ตื่นไอ้เซิร์ชตื่นบอกให้ตื่นตื่นได้แล้ว
หยุดนะ
มีอะไรป้าจุ๋ม
ไหนละเงินค่าเช่าถ้าไม่มีฉันจะเอาห้องให้คนอื่นเช่าต่อแล้วนะ
โธ่ป้าจุ๋ม ฉันเพิ่งขายแตงโมได้แค่ครึ่งเดียวเอง ยังขายไม่หมดเลย
แตงโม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  แกขายแตงโมแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าห้องเฮ้ไอ้เสิร์ช
ขอเวลาอีกสักหน่อยได้ไหมครับป้าจุ๋ม
ไม่ได้ มันหมดเวลาของเธอแล้วทุกอย่างถือว่าโมฆะ
นี่จ้ะป้าจุ๋มสามพัน
ฟ้าไปเอามาสิลูก
ค่ะคุณแม่
ก็ยังดีกว่าไม่ได้ ไงนอนข้างนอกสบายดีไหม <laughs> ช่วยไม่ได้นะไม่อยากจ่ายค่าเช่าห้องเองก็ต้องโดนล็อกห้องแบบนี้แหละ <laughs>
โถป้าจุ๋ม คนกันเองแท้ๆ ทำไมใจดำทำกันได้ขนาดนี้
มันเป็นเรื่องของธุรกิจล้วนๆไม่มีเรื่องส่วนตัวมาปนเลยเข้าใจนะ
โถโถโถ น่าสงสาร เงินค่าเช่าก็ไม่มี เลยต้องปล่อยพ่อมันนอนกลางมุ้งอยู่ข้างถนน
<laughs> อุ๊ย พ่อค้าแตงโมลูกสาวท้องโตเพราะแตงโมหุบเข้าไปในท้อง
มีเรื่องอะไรเหรอออม
เรื่องไร้สาระน่ะ ไม่มีอะไรหรอก
อุ๊ย อย่าบอกนะ ว่านี่คือเจ้าของลูกแตงโมในท้องเธอ
ฟ้า มันจะเกินไปแล้วนะ
ออมใจเย็น
ฟ้า
คะคุณแม่
อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับพวกแก๊งแตงโมเลยลูก วันนี้เราจะต้องไปคุยเรื่องตกแต่งภายในเรือนหอราคาร้อยล้านลูกชายคนเล็กของท่านดอกเตอร์ดนัย ความมั่งคั่งมั่งมีกำลังรอเราอยู่
ค่ะคุณแม่
ไปกันลูก แตงโมแตงโมแตงโม แตงโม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 ลูกโตรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาใหม่
แล้วเรื่องงานตกแต่งภายใน พี่แบ๊กต้องการแบบไหน แจ้งฟ้าได้เลยนะคะ
พี่ว่าเดี๋ยวพี่นัดน้องฟ้ามาคุยกับเจ้าของเรือนหอเองดีกว่านะครับ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ น่าจะตรงกับความต้องการมากกว่า
งั้นเอาเป็นว่าผมขอนัดอีกหนึ่งสัปดาห์ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ พี่แบ๊ก
เออ ว่าแต่แม่เคยได้ยินมาว่าคุณแบ็คเคยแอบชอบลูกฟ้าด้วยเหรอคะ
คุณแม่
ตอนไหนล่ะครับ
ก็ตอนเรียนที่พี่แบ๊กเคยส่งดอกไม้มาให้ฟ้ายังไงล่ะคะ
อ๋อ นั่นมาในวอลเพื่อนพี่ น้องฟ้าไม่ได้อ่านในการ์ดเหรอครับ
หรอคะ ฟ้าไม่ได้เปิดดูอะค่ะ
คุณแบ็คคะ แล้วทำไมไม่ลองคบกับลูกฟ้าดูล่ะคะ
อ่า นี่ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
สี่พันสามร้อย ถ้าเราขายดีทุกวันแบบนี้ก็ดีสิคะพ่อ
นั่นน่ะสิลูก
ไป ออกไปจากห้องนี้ ฉันจะล็อกห้อง
ป้าจุ๋มคะ แต่มันยังไม่ครบกำหนดสิ้นเดือนเลยนะคะ ป้าจุ๋มจะมาเก็บได้ยังไง
หน่อย ของเก่ายังจ่ายไม่ครบ ยังมีหน้ามาพูดถึงสิ้นเดือนอีกเหรอ
แต่ว่าเราก็จ่ายไปตั้งสามพันแล้วนะคะ
แค่สามพันมันยังไม่ครบเลย ไปนอนข้างนอกนู่นไป ฉันจะล็อกห้อง เอาไปสิ เอาไล่เรายังไม่ไปอีก ไปสิ ไป
ไป ไปสิไป ไปไป
หยุดนะ ค่าเช่าห้องที่ติดค้างทั้งหมด เท่าไหร่
หมื่นกว่าบาท มีปัญญาจ่ายไหมล่ะ
ขอเลขที่บัญชีด้วยครับ ผมจะโอน
ฟ้า เอาเลขที่บัญชีให้มันสิลูก
ค่ะคุณแม่
ราคานี้ยังไม่รวมของเดือนหน้านะ
คงแค่สิ้นเดือนนี้แหละครับ เพราะผมจะพาคุณพ่อกับภรรยาผมไปอยู่ที่อื่น
ฮะ <laughs> ถึงขั้นจะไปอยู่ศาลาวัดกันเลยเหรอ <laughs> สาธุขอให้เจริญเจริญ
สาธุ ขอให้เจริญเจริญ
มั่งมีมั่งมีเพียง
เพียง ฟ้าต้องขอบคุณพี่แบ๊กมากๆเลยนะคะ ที่ติดต่อประสานงานให้ฟ้าได้มาเสนองานในวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
คุณแบ๊กคะ น้องชายคุณแบ๊กต้องรวยมากๆเลยใช่ไหมคะ แค่ตกแต่งภายในก็ปาเข้าไปร้อยล้านแล้ว
นั่นสิคะ
ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
โถคุณแบ๊กไม่ต้องถ่อมตัวขนาดนั้นหรอกค่ะ
ว่าแต่เจ้าของเรือนหอยังไม่มาอีกเหรอคะ
น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
เอ้า มาพอดีเลย
คุณแม่คะ อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ครับ ผมนี่แหละครับ เจ้าของเรือนหอหนึ่งร้อยล้าน
สวยแล้วลูก
พี่แบ๊คครับ ผมขอยกเลิกนัด และแคนเซิลงานทั้งหมดในวันนี้ด้วยนะครับ ผมไม่อยากทำงานกับคนที่แล้งน้ำใจ ผมไม่อยากรู้จักคนพวกนี้ครับ
เกิดอะไรขึ้น นี่ แกรู้จักกับพวกเขาแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมเล่าให้พี่ฟังทีหลังแล้วกันนะครับ เชิญพวกคุณออกไปได้แล้วครับ
ออมลูก ช่วยคุยกับสามีให้รับงานป้างานนี้หน่อยได้ไหมลูก ถือว่าช่วยคนกันเองนะลูก
ใช่ค่ะ ช่วยพวกเราหน่อยนะคะพี่ออม
คนกันเองงั้นเหรอ ถ้าพวกคุณมีน้ำใจให้ฉันสักนิด ฉันคงตอบแทนพวกคุณไปแล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เชิญพวกคุณออกไปได้แล้วค่ะ
ออมลูก
ไปสิครับ
ไปสิคะแม่ ฟ้าอาย
ไปลูกไป รอแม่ด้วยลูก อดได้งานร้อยล้านเลย ใครที่สามารถปลูกต้นมะละกอให้โตและสง่างามที่สุดแม่จะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้
ต้นมะละกอของฉันทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
อุ๊ย หลุดมือ
ทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย เราเป็นพี่น้องกันนะ บีม วอ
ฉันไม่มีพี่บ้านนอกแบบนี้หรอกนะ จะบอกให้
Lovely Family ที วี
ลองเปิดดูสิ
นี่มันอะไรกันคะคุณแม่
เมล็ดมะละกอยังไงล่ะ แม่ให้เวลาพวกแกหนึ่งเดือน ใครที่สามารถปลูกต้นมะละกอให้โตและสง่างามที่สุด แม่จะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้
ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
ใช่
ได้เลยค่ะคุณแม่ เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เดี๋ยววอลแวร์จัดให้ครับผม
หนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะคุณแม่ โตไวๆนะเด็กดี
ตั้งใจขนาดนั้นคงอยากจะได้เป็นประธานบริษัทมากสินะพี่ออม อย่างว่าแหละ ตัวเองจบแค่ป หก เลยถนัดแต่งานพวกนี้สินะ
น้องบีมอย่าพูดอย่างนั้นกับพี่ออมสิ เดี๋ยวพี่ออมก็ร้องไห้แงแงหรอก <laughs> แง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 
เรื่องง่ายๆพวกนี้ทำไมต้องให้คนจบป.ตรีอย่างพวกฉันมาทำด้วย นี่คุณแม่คิดอะไรอยู่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ขอให้ปลูกขึ้นด้วยเถอะ คุณแม่จะได้เห็นว่าฉันทำสิ่งที่ท่านมอบหมายได้สำเร็จ
พี่ออม ตำแหน่งประธานบริษัท มันต้องเป็นของหนู
บีม
พี่วอ
จะทำอะไรอ่ะ
พี่วอ บีมมีเรื่องสนุกสนุกอะไรให้ทำ สนใจไหม
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ บีม วอ
แหมพี่ออม ตั้งหน้าตั้งตาปลูกจังเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ ไหนดูสิโตถึงไหนแล้ว
จะทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อุ๊ย หลุดมือ
โถพี่วอ ที่หลังก็จับให้มันแน่นๆหน่อยสิ เดี๋ยวหนูช่วยเก็บนะพี่ออม
หยุดนะ ไป ทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย เราเป็นพี่น้องกันนะ บีม วอ
พี่น้องเหรอ ฉันไม่มีพี่บ้านนอกแบบนี้หรอกนะ จะบอกให้
ไปกันเถอะ น้องบีม พี่หมดธุระแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันปลูกไม่ขึ้นสักทีเนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ทำไมต้นมะละกอของยายบีมถึงโตได้ขนาดนี้ ทำไมของฉัน มันปลูกไม่ขึ้นสักทีวะ มะละกอหนึ่งต้น ห้าสิบบาท อืม ยายบีม ร้ายนักนะ
ต้นมะละกอของฉัน ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ไอ้พี่วอ อุ้ยพี่ออม ต้นใหญ่จังเลยนะคะ งอกงามแบบนี้ แสดงว่าต้องเอาใจใส่มากเลยนะเนี่ย แหม ต้นมะละกอสวยจังเลยนะคะพี่วอ
สู้น้องบีมไม่ได้หรอกจ้ะ สวยขนาดเนี้ย สงสัยไม่ได้ปลูกเองมั้งเนี่ย
เอาละเอาละ ปลูกมะละกอเป็นยังไงกันบ้าง
เป็นไงคะคุณแม่ ต้นมะละกอของหนู สวยถูกใจคุณแม่ไหมคะ
ของผมดีกว่าครับ ต้นใหญ่กว่ายายบีมต้องเยอะ
แล้วทำไมของเธอถึงมีแต่ดินละออม
ก็แบบนี้แหละค่ะคุณแม่ พี่ออมเขาจบแค่ป หก คงมีความสามารถแค่นั้น ไม่เหมือนหนูที่จบปริญญาตรี แบบนี้ถ้าคุณแม่ให้หนูเป็นประธานบริษัท หนูจะดูแลอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ไม่ได้ คนที่จะเป็นประธานบริษัทต้องเป็นพี่เท่านั้น พี่โตกว่าเธอนะ
แล้วไง แต่หนูเก่งกว่าพี่ ยังไงหนูก็ต้องได้เป็นประธานบริษัท
พี่ต่างหาก
หนูต่างหาก
พี่ต่างหาก
หนูต่างหาก
พี่ก็ไม่เป็น
หนู
พี่
หนูต่างหาก
พี่ไง
คนที่แม่จะมอบตำแหน่งประธานบริษัทให้ คือ ออม
ทำไมล่ะคะคุณแม่ ทั้งๆที่พี่ออมปลูกไม่ขึ้น ทำไมถึงได้เป็นประธานล่ะคะ
นั่นสิครับ
ก็เพราะปลูกไม่ขึ้นไง เมล็ดพวกนั้นที่แม่ให้ลูกไป มันคือเมล็ดอบแห้ง ปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นหรอก
เมล็ดอบแห้ง ทำไมคุณแม่ทำแบบนี้กับพวกเราล่ะคะ
ที่แม่ให้พวกลูกไปปลูกไม่ใช่เมล็ดแต่เป็นความมานะภาคเพียรความซื่อสัตย์ต่างหากพวกลูกสองคนไม่ได้ปลูกสิ่งที่แม่ต้องการเลยแต่กลับปลูกความอิจฉาความโลภมา เพราะฉะนั้นพวกลูกทั้งสองคนไม่คู่ควร ออมลูกถึงหนูจะไม่ได้เรียนสูงสูงเหมือนน้องหนูแต่จิตใจของลูกสูงส่งและน่าชื่นชมกว่าเป็นไหนๆแม่ขอยกตำแหน่งประธานบริษัทให้ลูกดูแลนะ
คุณแม่ หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ หนูจะคอยดูแลต้นไม้แห่งความซื่อสัตย์นี้ไว้ ไม่ให้แม่ผิดหวัง
จ้าลูก